สายบรรทุกหนักหาราคาผ่อนเบาๆต้องฟังทางนี้เลยค่ะ สวัสดีจ้าวันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะจ๊ะวันนี้นะคะเนเน่มี Toyota Revo รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ มานำเสนอหนึ่งคัน คันนี้นะไฮไลท์เด็ดดวงมาก ไม่ว่าจะเป็นเพลาลอย ปีใหม่ ราคาเบา ฟรีดาวน์โอ้โห จุกไปหมด ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะคะ และคันนี้ได้คอกใหม่ด้วยนะจ๊ะ ลงเล่มจดทะเบียนให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมบรรทุกสุดๆ มาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าดีกว่า ไม่เสียเวลาที่สุดนะจ๊ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำเลยค่ะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะจ๊ะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมาก ตาไฟดวงใหญ่ๆ ใสๆไปเลยนะจ๊ะ ใช้งานกันได้แบบยาวๆอ่ะ ยาวๆ และรีโวนะ บอกเลยว่าตาไฟนี่คือไม่รู้จะสว่างไปไหนทุกคน ขับเนี่ย เวลาขับตามดากเน่ๆนะ อือหือแยงเข้าไปในลูกตา ไม่รู้เขาจะทำไฟให้มันบางกว่านี้ได้ไหมนะ เออ ใครชอบนะจ๊ะ มาจับมาจองได้เลย มา พาดูด้านข้างเริ่มกันตั้งแต่ล้อหน้าค่ะ อุ้ยเขาเรียกแม็กอะไรทุกคนทำไมมันสวยบาดใจอะไรขนาดนั้น คันนี้นะจ๊ะ แม็กอัลลอยแหละ แต่ไม่รู้อะไร ใครรู้คอมเมนต์ด้วย <laughs> อยากรู้เหมือนกันเพราะมันสวยมากนะจ๊ะ ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะจ๊ะ นี่เลยไฟเลี้ยวมีมาให้อยู่ที่ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถ นี่โลโก้ไฮลักซ์นะจ๊ะ เป็นโครเมียมอยู่ที่ด้านข้าง วันนี้ใครจองรถเอาไปเลย ยางใหม่สี่เส้น ฟิล์มใหม่รอบคัน คอกไม่ต้องใหม่เพราะใหม่แล้ว คอกไม่ต้องใหม่นะ เพราะว่าใหม่แล้วนะคะ ขึ้นมาให้ใหม่แล้วนะจ๊ะ เป็นคอกแป๊บประปาผสมสแตนเลสสูง สิบ ชั้นนะคะ ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้ว มีใบรับรองจากวิศวกรเอาออกไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องกลัวตำรวจ ไม่ต้องกลัวการตรวจตรอ เออ ลิ้นพันกันนิดนึงทุกคน วันนี้นะคะ เพลาลอยทุกคน เพลาลอยไม่ใช่เพลาลอยไก่กาอาราเล่ที่ไหน เพราะคันนี้ได้เป็นเพลาลอยของ ที ซี พี วาย นะจ๊ะ ยาง เดี๋ยวนี้เปลี่ยนให้เป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู ถามว่าเนี้ยเป็นมิชลินมาหรือยัง เป็นแล้ว แต่ทำไมเนเน่มีความรู้สึกว่าลูกค้าเนเน่มันต้องได้ใหม่กว่านี้ทุกคน มันจะต้องได้แบบดอกแน่นๆ ยางใหม่เบิกใหม่ คัสซีนี่ไม่ต้องพูดถึง เพราะคันนี้เขาคัสซีสวยอยู่แล้วนะจ๊ะ นี่เลยให้ดูใกล้ๆ ไม่ผุไม่มีสนิมนะคะ เอาออกไปใช้งานได้เลย ใครที่กลัวว่าโหรถมือสองนี่คัสซีต้องเก่าต้องแบบเยินมาแน่เลย เมื่อกี้ให้ดูแล้ว เมื่อกี้ให้ดูแล้ว แล้วเดี๋ยวให้ดูว่าคันนี้มันพร้อมบรรทุกยังไงนะจ๊ะ เอาจากด้านหลังก่อนเลย นี่นะ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้อยู่ตรงนี้ ขับขี่ยามค่ำคืนไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวใครมาเสยดาก เพราะว่าไฟไฟท้ายมี ไฟเบรกดวงที่สามมี และย่อลงนิดนึงครับผม นี่ กดลงมากดลงมากดลงมา ให้ดูว่าพร้อมบรรทุกขนาดไหน แหนบมีมาให้หลายแผ่นหลายชั้นเลย ถ้ารู้สึกว่ายังไม่พอใจบอกได้ เดี๋ยวจะเอากี่แผ่นใส่ให้ โช้คเชิกนะทุกคน สีสวยมากนะ โช้คมีมาให้ถึงสี่ต้น ถ้ายังรู้สึกว่าโช้คมา มาสี่ต้นเนี่ยมันไม่พอใจ มันยังไม่สาแก่ใจนะ คอมเมนต์มาอยากได้อีกกี่ต้น เดี๋ยวใส่ให้จ้ะ มา คอกสิบชั้นอย่างที่บอกไปบรรทุกกันเยอะๆบรรทุกกันแน่นๆแค่นั้นไม่พอคันนี้ดามกระบะมาให้แล้วด้วยนะดามกระบะให้มาแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โหดามแทบทุกจุดทุกคนเอาออกไปใช้งานหนักๆได้เลยบรรทุกหนักๆได้เลยนะจ๊ะ นี่ เปิดด้านในให้ดูเลยนะจ๊ะเปิดด้านในให้ดูเลยนะ คันนี้นะจ๊ะบอกเลยว่าใครที่ชอบขี้เกียจหมุนขี้เกียจแบบปรับกระจกแบบโอ้โหมือสาวสาวสาวนะจ๊ะคันนี้ปรับไฟฟ้าหมดแล้วปรับไฟฟ้าหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างกระจก นะจ๊ะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power นะคะเกียร์เป็นเกียร์กระปุกหก speed เอาไปเลยนะคันนี้นะแต่ตัวนี้ไม่ได้มีไอ้ปุ่มอะไรนะ power mode eco mode นะลูกค้าเนี่ยไม่ได้ติดตรงนั้นเพราะลูกค้าส่วนใหญ่ที่ออกรถกับเนเน่ไม่มีใครอยากได้ปุ่ม eco mode power mode เลยงงมากลูกค้าบางคนถามอยากได้แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เคยขาย ไม่อยากได้เลยนอนไม่ได้ ไม่ ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดู ห้องเครื่องกันดีกว่าลูกค้าบอกอย่าลำนานอยากเห็นรถแล้วนะจ๊ะอ้าวได้จ้า นี่เลย ลืมตัวนึกว่ามีโช้คให้กำลังจะปล่อยมือเลยนะเมื่อกี้นะ นี่เลยค่ะให้ดูเลยนะคันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะจ๊ะรอยอาร์ครอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่แผ่นเพจนะคะสติกเกอร์มอกจากโรงงานยังอยู่แบตเตอรี่คันนี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วของเหลวภายในเครื่องก็เปลี่ยนให้ด้วยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันเบรกนะคะ ตัวน้ำปัดน้ำฝนนะน้ำมันโคกน้ำมันเครื่องนะจ๊ะคันนี้มี เอ บี เอส มาให้แล้วเดี๋ยวที่กรองอากาศก็เปลี่ยนให้ด้วยนะจ๊ะ คันนี้นะคะใครที่ชอบนะจ๊ะมาจับมาจองได้เลยฝากระโปรงนี่ก็สวยๆทุกคนรอยอาร์ครอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่นะจ๊ะตาปั๊มจาก toyota ยังอยู่ครบหมดขออนุญาตเอาลงนะคะ ฮึบ นี่ใครที่อยากได้คันนี้แล้วอยากรู้ราคาคันนี้แล้วขอราคาให้เลยค่ะราคาตัดสดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ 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 ไม่ใช่หวยราคารถคันนี้ออกรถใช้เงินศูนย์บาทและผ่อนเริ่มต้นกันอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นใครอยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามาหารถราคาเบาๆผ่อนถูกๆลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วแบบนี้มาทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่เท่านั้นใคร walk in มาหน้าร้านอยากได้โปรโมชั่นดีๆอยากได้น้ำมันฟรีหกเดือนนะ ต้องแจ้งว่ามาหาเนเน่ยุน้อยร้อยโลเท่านั้นค่ะเพราะว่าเนเน่คนเดียวเท่านั้นที่จะให้คุณได้รถเร็วที่สุดนะจ๊ะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะจ๊ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ